รีวิวกลยุทธ์ conversion arbitrage ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำ arbitrage นะครับในทองคำนะครับโดยใช้กลยุทธ์การเทรด option ที่ชื่อว่า conversion arbitrage ซึ่งนะครับในรอบนี้เนี่ยนะครับก็ได้ค่าพรีเมียมมา สองร้อยเก้าสิบสอง เหรียญนะครับโดยต้นทุน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับเปิด contract size อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต รอบนี้นะครับถือว่าค่าพรีเมียมค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ short option ได้ เก้าสิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ order long เนี่ยนะครับอาจจะมีค่าพรีเมียมที่จ่ายออกเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับทำให้ค่าพรีเมียมตอนนี้เนี่ยนะครับที่เราล็อกนะครับเอาไว้คือ สองร้อยเก้าสิบสองนะครับไม่มีความเสี่ยงด้านราคานะครับไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับเราอันนี้คือเราล็อกกำไรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นราคาเข้าของทองคำนะครับผมเข้าอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับค่าพรีเมียม short นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ค่าพรีเมียมฝั่ง long นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ซึ่ง เป็นออปชันอายุ สาม เดือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วกำไรจะอยู่ประมาณ เอ่อเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับกำไรเมื่อเทียบกับต้นทุนเนี่ยนะครับจะมีกำไรอยู่ สิบเก้าจุดเจ็ดสาม นะครับ ก็หารเฉลี่ยนะครับสามเดือนนะครับจะทำกำไรอยู่ประมาณ หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับตัวกลยุทธ์ conversion arbitrage ที่ทำกำไรโดยไม่สนใจราคา